ฮู้ บ้านใครเอ่ย เดินกว้างดิพี่น้อง ติดถนนใหญ่เลยเนาะ อันนี้หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านนาคำพี่น้องเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต หมู่บ้านที่น้องทำมาเรียนทุกวันทุกวันนี่แหละ กล่าวสบายดีแล้วจ้าสบายดีพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็แทบบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำน้องบ่ได้ถ่ายซ้ำเพราะว่านางลืมสายชาร์จ สายชาร์จโทรศัพท์ อยู่บ้านนางสีเพิ่งมาเอาพี่น้อง เพิ่งมาเอาจ้ะ ก็เลยพากันมา ว่าจะมาขุดมัน เดินบ้านบ่าวเอื้อนล่ะ กับนางสีรีโอ ฮันแน่ได้แอมมาได้พี่น้อง เพิ่นลงมือแอมแล้วจ้ะ สร้างนี่ก็ กลุ่มพญาเลินพี่น้องพ่อน้องทำแล้วก็พญาเลิน มันได้บรรยากาศอะไรเลยพี่น้องบ้านเพิ่นนี่นะ อ๋อแม่นเฮ้ย มันได้บรรยากาศคืออัน มันริมทุ่งอ่ะแม่ ยามมาอยู่มันก็เขียวหูเขียวตาเออ เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ด หัวเฮ็ดสวนปลูกผักแม่นอยู่เขาว่าอยู่
กินเที่ยงนั่นแหละคนว่าได้กินข้าวเที่ยงเขาอยู่เหมือนกัน แท้แท้
สวัสดีจ้าสบายดีพ่อบ้าน พ่อบ้านบ้านนางเนี่ยเพิ่นมาเล่น
พ่อบ้านมาคุมงาน
มาคุมงาน
แล้วมาช่องมาแต่เอา
ถามบอก
เครื่องมาช่องเพิ่น งานน้องชาย
เขาเอามาคูดเอามันพอจะได้แล้วมาคูดเอา
ไปใช้เจ๊
เออคุดเอาโลด มันเรามีแต่หัวใหญ่ๆเด้อ
เจ้าเฮ็ดค่อนข้างคอนกรีต เจ้าเฮ็ดมาตั้งแต่นี้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดที่คนอันเขาว่า
อันนี้ก็ห้องนอนบ่
ห้องนอนโอ้ยห้องเก็บเครื่อง
นอน ใครเมาแล้วก็ยัดคราวนี้
เก็บค่ะ
ใครเมาแล้วก็ยัดเข้าห้องเครื่อง
เฮ็ดห้องส่วนตัวนี่สร้าง
ห้องนอน
ไอ้อันนี้นะ
ห้องนอนตัวโต
ห้องแม่บ้าน ห้องแม่บ้านตุ้ย
ใต้ดิน
อันนี้น่ะ เพิ่นบอกว่าสิมาเป็นแม่บ้านเพิ่นว่าเฮ็ดให้ได้เด้อห้องหนึง
ได้ตุยมาได้
เป็นได้มาละกว้างอยู่บ่
พวกทีมงาน
กว้างเฮ้ยกว้าง
นางเอกเอ็มวี
พ่อใหญ่เลิน
เจ๊เจี๊ยบซะ
เจ๊เจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบซะ
ไปงานเจ้าแบบว่าที่แรกนะแก
ไปจัง ไปจังสี่บดแตก
มันจะมีสี่ตัวละครมีลูกน้อยอยู่ได้
เป็นนางเอกมีลูกแล้วเว้ยบอกค่ะ แล้วใส่เป็นลูกตอนใหญ่เด้อ เขายังเป็นนางเอกเอ็มวีที่แบบว่าถูกผู้ชายอันเขาคืน
ปูนปูนเลี้ยวปูนมาให้
ห้องน้ำบ่ลงนี่เฮ้ย
แม่ห้องน้ำในโต
แข้งนะ
อ๋อเศษห้องน้ำในโต
แม่
เศษห้องน้ำในโตลงไปเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็
ความกว้าง
อันสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ
ความกว้างนะความยาวด้วยค่ะ
อืม ความยาวน่ะสี่ห้า
อ๋อความยาวสี่ห้าพอดีเนาะพี่น้อง
แต่กว้างหน่อยนึงเพราะว่าเฮาบ่ เฮาบ่ได้แอมอันตามเสา
สี่เมตรห้าเมตรห้าสิบสาม
พอดีเตียงนอนกับตู้เสื้อผ้า
ขึ้นมาที่อันนี้จะเป็นเตียงนอนเตียงนอนก็จะได้ย่ามาได้พี่อยู่ดอก ตอนนั้นสิเป็นตู้เสื้อผ้า
ไม่ได้หนาโหดพนาว่า
เพราะว่าประตูประตูเข้ามาทางนี้เด้
ใส่กระจกเป็นบ่
แม่น
เสียความสูงซะ
อ่าเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ แบบเนี้ยได้บ่
อัน
หรือใส่ลวดเลย
ผักออกคันดิ
อ๋อแบบผักออก
เออเอาแบบผักเอาบ่ได้เอาแบบนั้น
เอาแต่เจ้าก็ได้วิวคอยก็ได้วิวคือกัน
ตัวนี้ ห้องนอนนี่ย้ำมาดังพี่บ่อยากให้มันกว้าง
จ้างนะจ้างกะทีเทียต้องแก๊สต้องได้
ห้องกว้างอันนี้คือคืออยู่ตะกี้มันซ้อมคิดซ้อมใจว่ากูสิเอารวมเลยบ่ห้องนอนกูนี่
ฮะ
ดี
คือสิใหญ่แท้ขึ้นไปขึ้นมา
จะเพิ่งไปเป็นนางเอก
ตอนแรกเขาคิดนะ
ก็เลยแบบ อืม
ว่าจะได้ห้องใหญ่
ว่าจะได้ห้องใหญ่ห้องกว้างแบบทุกอย่างน่ะเอาเข้ามาในเบิดน่ะนะข้างนอกก็คือสมมุติว่าแขกมาก็คือบ่ให้มีหยังมีแต่ว่าเออบ่นั่ง
รวม อืม ก็เลยขันไว้เพื่อมีแขกมานะ
อืม
เพื่อมี เอฟ ซี มาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้อง
เออบ่หลาย
บรรยากาศมันก็หายริมทงนา
มีห้องหนึ่ง สร้างสีก็สร้างเลิน จัดไป
ไปพี่น้อง ย้อนยุคไปสร้างพี่น้อง
แล้ว
หน้างาน เอางามๆเด้อบอซี
โดยโดยโดยคือความสามารถแหละ
เออบัดคืนเฮือนอำมาลาสิมานอนคืนก่อน
สร้างสีแบบติดปูน
อืม
สร้างสี
ติดปูน
เพราะภาษีนั่นเนาะภาษีติดปูน
หาภาษีกันยังสิมาท่าอยู่
ทางทางทางซี
สร้างสีก่อปูน
ทางซีก็อี
เอาคู่ยาง
เร็วๆปูนปูนปูน
ในตัวใดมันมีแห้งหรือเปล่า
ตัวได้ตัวได้มันพีคแห้งแล้วมันไว้ใส่บันไดรถ
เออแห้งเนี่ยทั้งนอกคนแบบนี้ยิน
เลี้ยวปูนให้หมดเตี้ยอะไรเลี้ยว
เขาสิสั่งอะไรจ้อยตะกี้น่ะน้ำเฮเลียนเลยเออเฮเลียนเอ้ยบ่แม่น
โอ้ยก่อนจักบาท
ก้อนละหกบาท
นี่เพลงนี่วะสิ
ตัวนี้เป็นห้องโถง
แม่นห้องโถงยาวอยู่ค่ะ
ประตูอยู่นี่
ความกว้างเฮ้ย
สี่เมตร
สี่คูณ
สี่คูณเจ็ด
สี่คูณเจ็ด
แต่ว่าห้องห้องตัวนี้
เพื่อเฮ็ดได้เอิ้งเติงเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า คือทางในน่ะสี่เมตรเลยนะแบบพวกพ้าพวกยังก็ย่ำออกนอกหรือสี่เมตรปลาย
ฟังจากเสียงนี่ เอ็มวีนี่ต้องแม่เซียวมาล่านี่เขาอลี
สี่เมตรสี่เมตรเช้า ตัวนี้นะ
มันนางซึ้งอยู่แล้ว
เออ เขาอลีนางเอกแม่เซียวมาล่านี่
เจ็ดเมตร ไปจะจะเป็นนางเอกอีกแล้วเจ้านะ
บ่ได้ตีลิขสิทธิ์แต่ว่านี่เนาะ
บอ
คืออีหลีแม่เซียว
จำไว้เด้อเฮ้ย
ฮะ
จำไว้เด้อแล้วว่าสิบ่เฮ็ดเฮ็ดลิขสิทธิ์อืม เออ
บ่เฮ็ด บ่ทันได้ดังเนาะ
นักห้องเด้อพี่น้องห้องพ่อบ้านนางนั่น ไปถ่ายมิวสิกนำ
อันนี้เสียงอาจารย์เช้านี่ร้านข่อยยังบ่ได้บาดเสียงข่อยนะ
บ้านนางแหละ
หากกันนานปีโอ้นอคนดีเจ้าสาวเหตุใด ทิมลูกแอบแอวหอ
พ่ออัน พ่ออาจารย์อัน
ไปลูกของเจ้าเขาบ่
เจ้าคือ
ยังวะ
เอา
ไปสิ
ใจดำแท้เ
อาจารย์
เขามาอยู่กับ
ด
ยังก็
เจ้ามันทุกข์มันยาก
ใช่หังเท
ขี่แต่รถไงไปใส่ก็ได้
มันบริกรอยู่บ่
ใจดีการดาไออ่อนวอนให้เจ้าคืนมา
ที่มาอยู่กับใครบ้าฮะ
หัวตา ลืมตาลูกน้อย
ฮะ อย่ายุ่ง
แล้วก็ถีบมันลงหันไป
มันตลก
เดี๋ยวได้ว่าอันนี้เด้อ
เอาไปมาแล้วมันสิบ่ซึ้งแล้ว
ว่าคันว่างว่าอันนี้ได้
โดยหามือว่างๆก่อนจะเว้ากันกับ
เออ
อัมมาลาเขากันเล่น
ไปถ่ายมิวสิกอยู่อยู่บ้านข่อยอีกอ้าย
เออ เอาอยู่เอาเอาของโรงงานในสุดท้ายแล้วมาเอาอยู่โรงงานนะแบบว่า เพิ่นทิมไปแล้วแล้วก็แบบว่าเฮาได้ดีได้บาดนี้
อืม
คือเจ้าสิเอาไผเป็นนางเอกก็มาปลอบใจคอยแบบว่า คอยมีโฮกจักโรงงานกับแบบถ่ายเขาโรงงานเลย บาดนี้เพิ่นสิกลับมาได้บาดนี้
อืม
อืมเขาว่ากัน
ไอ้บ่เอาแล้ว
อืม
อืม
น้องขอโทษ
จอมบท
น้อง
บ่
น้องตา
เฮ้ย เล่น
ตาลายบอกน้องเมา
เล่นมิวสิกเล่นมิวสิกมันก็สิตลกตลกแน่ตอนแรกก็คบกับผู้หญิงบัดที่สองก็มาคบกับเทย
น้องคิดผิดไปแล้วที่ทีมอายไป อายให้อภัยน้องได้บ่
บ่ ความ ความหมายนะอยากให้อยากให้นั่งร้อยนะแบบว่าทิมไปนะความหมายแบบผู้งามๆนะทิมไป
คันว่า
อืม
แต่บาดนี้ให้พวกเจ้านี่มาเอา มาปลอบใจคอย
อืม
ความหมายว่าลักษณะแบบนี้นะ
เฮ้ย หมายความงามว่าซุ่มเจ้าบ่งาม
อืม
บ่แม่น
นางเอกเขาเลยเป็นนางเอก
เออเป็นนางเอก
เออผู้งามๆแล้วเขาถิ่มเพิ่นไปยังแต่สู้พี่ๆนี่เอาเพิ่นใจใจปะ
เออ เออ
ปฏิบัติด้านพระโอ้ยนางเอกที่กีฬาแท้เพลงก็คือว่าพ่อฟังแบบว่า
บอ บอความหมายอิหยังก็อยาแบบทีมงานเราจัดขึ้นมาเด้
วางแผนก่อนสิถ่ายมิวสิกเด้อพี่น้อง
เขาแห่งอยากเบิ้งแหละ ความหมายเขาแห่งอยากเบิ้งแหละ
อยู่บ่อยู่ก็สิได้เป็นนางเอกว่าอ่างได้นางซ้อมบท
คอยว่าแหละ
เจ้าสิดังเหรอได้เฮ้ย
นางเอก สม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 น้ำหน้า สิว่า
บัดนี้ก็สิแต่งเพลงขึ้นมาอีกกระเทยอกหัก
จะมาข่าวข่าว
เอาเอกเข้ากับอัมมาลาอีกแล้ว
จะเป็นข่าวก็อาบาลา
เป็นบ้าฮักเขาเอง
อามาลาบอกยังก็คือข่าวแต่กูแล้ว
นี่อกหักข้อเดียวนี่นะ
ฮะ
แต่ง
ไผสิมากล้าหักอกข้อยบ่มีดอกอ้าย
ใช่แบบว่า
หลายคนก็ว่าอำมาลา <laughs> มโนยืนหนึ่งจ้า ยืนหนึ่งค่ะ
ยังว่าสาว
สตอก็ยืนหนึ่งจ้า
ข้องหักนี่แหละยังประมาณนี้แหละสิให้อาจารย์แต่งให้อยู่คิดไว้อยู่ว่าสิให้อำมาลาเป็นนางเอกให้จัก อันนั้น
เอ้ยอกหัก
สาวสอง สาวสองสา
ว่าให้มันดูดีเนาะอย่าว่ากระเทยซะมันมันสิเหยียดกัน
เอาเพิ่มมาเพิ่มมามันเบิดจะกูจะคายจะกูจะแต่หัวมัน
สาวสองจุดจุด
มีกะปิเขาเบิดนะเนาะ
เตะเขาโกรธมาได้
เฮ้ยความสูงมันเท่าไหร่จะขนาดไหน
ไรกะปิเขาเขาจะ
อ่ะเมตรสี่สิบหรือเมตรเศร้านี่นะ
ได้ได้ได้
แต่พื้นขึ้นมาข้าง
ใช่
ซื้อได้
เขาไปกระนั่งสนิท
ซื้อได้
เมตรสี่สิบ
อ๋อ
สูงอยู่เอาซื้ออยู่ว่าผู้บ่าวนะ
อันนี้นี่นี่ความหมาย
ไหนแบบบ้านเพิ่นโอ้สวย
เพราะว่ากระจกตัวนี้แหละก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ใบติดอันหินกาบเนาะคันมีเงิน เออ แต่ว่าแบบบ้านนั้น ตัวนี้
นี่
เออจะนี่เช็ดหน้าต่างอยู่บ่
เห็นบ่
อันนี้คือแบบบ้านนะพี่น้อง
อ่าตัวนี้ยังสิก่อออกมาอยู่บอนจอดรถ ตัวนี้นะยังสิก่อออกมาเป็นหมองจอดรถแต่คือเขาสิเอาตามนี้เลย ที่ว่ามีเสาอยู่ตรงกลางก็คือจะมีเหล็กตัวนี้เด้นะ
อืม
นี่นี่นี่ของเขา แต่ของเขาน่าจะมีสามบาทนะเขาสิจงไว้เพื่อที่จะ อยากแต่งในความหมายว่าอยากแต่งคือคือตัวคือหลังนี้นะนี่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  นี่นี่
แบบไปได้มาซะในเพจบ่
เออในเฟซใน TikTok นี่อันนี้แหละก็ก็
แบบทั้งในทั้งนอกมันก็ให้เบิดบ่
ข้างในนี่ประมาณนี้ของเฮานี่เนาะ นี่ได้เห็นบ่ ห้องนอนสองห้องแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว อันนี้คือ ห้องห้องน้ำในโตนี่อันนึงแล้วห้องน้ำอยู่ในครัวอันนึงอันคือ วางแผนไว้เนาะเออเงินอันพอได้ ขึ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยค่อยเป็นค่อยไป
แม่น
ปีนี้ได้ซ้ำนี้
ทีละก้าว
ปีหน้าก็จังว่าอีกที่นึง
ก็สิแล้วเอง
การขายข่าวร้ายได้ได้ร้ายก็เออก็สิได้ร้ายปีนี้ เฮ้อ เออจังว่า
บ่ต้องสาบ เอาเอาแผ่นกะโหลมาติดกันเลยดอก
อืมพังเบิ้ง สาบไว้ก่อนสาบไว้ก่อน
ฉันก็พังเบิ่งแหละ
อันปีนี้เนี่ยได้ได้อิฐบล็อกพี่น้องขายเข่า แต่ว่า ปูนนี่ดาบ้านนาซาวทางเมืองนอกเพิ่นให้มาสามสิบสองอืม
เอื้อไปซอยเออ
เนาะก็เออยังดีอยู่พอได้นะบ่าวนาซาว
แต่ละป้องละป้องบ่จับหัวบ่สั่น
ครับ
ก็ต้องได้จับเบิดแล้วแต่ป้อง
นั่นแหละขายปงขายทางนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างโฮมกัน ปีนี้ก็เอาซ้ำนี้บ่พอก็สิยืม
แม่ก็ไปทีละก้าวเลย
เออ ได้ซ้ำนี้ก่อนก็คันบ่พอก็สิได้ยืมเสียทั้งนี้ <laughs> พอได้ตื้มมาซะ
มันก็บ่แน่เลยจักมึงเทื่อ
เงินบ่พอจ่ายค่าสร้างก็
ดึง เทื่อดึงลอตเตอรี่มาจากใบพะจั่วเออืม
สิได้ยืมเจ้านั่น
โอ้ยข่อยน่ะบ่ดอกเงินน่ะ
เออเจ้าผู้ใครแน่
แตกสวดๆอยู่ อืม ขายคำจะสิบบาทแล้วจ้า
เออก็สิให้สิให้ซุเพิ่นต่อแอวมันสาบแอวมัน นะครั้งเบิ่งก่อน
สับแอลแต่งแอลมัน
อืม เพราะว่าตัวนี้ทั้งโบกทั้งสาบแล้วแล้วก็ มาต่อแอวต่อหยังอีกฟังเบิ่งนั่นแหละเงินก็ได้อยากเจาะน้ำก็บ่อยากเจาะน้ำ ตัวนี้เป็นครัวเนี่ยมาละ
เออน้ำนี่ท่านได้จอเลยนะเว้ย
อันนี้ครัว ครัวเอามาหนีครัว นี่นะ
เฮ็ดเฮ็ดผักครัวลงมาผักกับประมาณหนึ่ง
เออประมาณน้อยหนึ่งนั่นแหละต่ำลงมาจักหน่อย
อืม
ครัวก็ แล้วก็นี่ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำที่ที่แบบให้เบิ่งอะเด้ ห้องน้ำสองห้องแล้วก็นี่ก็จะเป็น ครัวอยู่ว่างนี้เนาะ แล้วตัวนี้ก็มองซักล้างหรือว่ามองซัก
เฮ็ดทึบไว้เด้อมันสิบ่แล้วได้คันเจ้าเฮ็ดทึบไปเบิดเจ้าสิบ่แล้วกลัวเจ้า มันต้องบ่ได้ไปเฮ็ดหม่องใหม่ เจ้าต้องเปิดให้มันโล่งๆควันออกแน่ใส่ตะข่ายเอา
โบ โบ ว่า ว่าสิ ว่าสิขึ้นตะนาง
อืมใส่ตะนาง
อืม
แม่นเฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
ตะนาง
คืออยากให้มันแล้วนะเฮ้ยสิไปเฮ็ดแต่เฮือนก็ตายตัวเฮือนก็อยู่สองคนนี่ รถเอาไปอามาเลย น้ำแต่เฮือนนี่สิว่าตายก่อนบ่คนนะ
ตายค่ะ
ย่านมันตายก่อนว่าตาย
บ่น้ำอย่าเพิ่มตายอย่าเพิ่มตาย
โอ้ไปเบิ่งมันนำเขาเจ้าโอ้
ปลูกวังหันบ่เฮ้ย
เดือนสิบ
เอาขวดน่ะแม่โอ้ อันนี้ตัวย่อยๆออกกับมันแตง
อุ้ย
บ่คุดกะยาฉันเห็นนั่นกล่องหลักร้อยอยู่นะหั่นน่ะ
ตรงที่ไหน
ทางเข้านั่น
มันมันจะเป็นแม่
มันแมงเนี่ย
อ๋อ
อืมอันนี้จมน้ำนาเอ้ยทำนี่พอได้กิน
เทียมพอมีดวงเดียวเนาะ
มือคุดเอารอดอ่ะมา
ก็ให้ลีโอคุดนะว่าเพิ่นยามันจับเพิ่นว่า
อยากมกเด้อ
เอามาเทเท
กล้วยเฮาน่ะเป็นเครือนะ จักว่า <laughs>
เฮ้ยบัดโตมาอยู่นี่แถวนี้ยังเป็นแปลงนั้นพักอยู่
คอกเป็ดน้ำบาง คอกเป็ดคอกไก่นะ ต้นตัวนี้ แล้วต้นตัวนี้กับครัว
นี่ฮะบอนี่ฮะบอ
แล้วก็นี่แหละก้อนแปลงผัก
แม่น
บ่เอื้อ มาขอหวยซะ
มันเป็นแปลงผักหมดเลย ข้างในก็ปลูกสารพัดอย่างโอ้แคบ เดินนั่น แคบแล้ว <laughs> จังว่า ได้ก่อไผ่ซะน้อยนึงนี่นั่น อืมพอได้กินได้ขายมันขายก็ได้ ถ้าแม่นโหดน้ำนี่แตกนอเลยได้นี่ ขนาดบ่ได้โหดน้ำยังออกนอเลย เอาน่ะว่าคันแม่นเขาเจ้าอันให้อีกจักให้นึงน่ะสิพอดี ยับลงไปอีกนะเนาะ ยับลงไปอีกให้นึงพอได้แบบ
นี่ นี่ก็กว้างนะเฮ้ยมันเดินเตินอยู่เฮ้ย
บ่
กว้าง ของมันกว้างของฉันเฮ้ย
เออ
ฉันกับพี่นาและพี่น้องเอ้ยแล้วที่ละข้าวแม่จ้าอันนี้ก็พังเบิ่ง ให้เขาตัดอ้อยตัดหยังก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิสร้างสางนะแต่ก็ว่าสิสร้างสางไว้ก่อน
เฮ็ดจ้าเวลาหมู่ไปหามันก็สิสบาย
<laughs>
เออหมู่ไปนั่งไปนอนอยู่ก็ให้หมู่ไปนั่งไปนอนแน่
เสือผู้ชายมาหานะ
อืมเธอผู้ชายมาหาก็กกไว้อยู่หั่นจักสามมื้อนี่
<laughs>
อืมอันนี้นะคะข่อยเว้า เนาะว่าสิ
ก่อนน้ำใหม่อ่ะ
นะอันเฮ็ดซะที่ว่าผู้ชายน้อยมากก็กกไว้จักสามคืนแน่
โอ้ยมันยังคอยน้ำใหม่มีเสยนี่
อืม
คันซุ่มตลอดนี่ออกหน้าสัปดาห์ไปนะ
แม่นนี่เด้นี่ออกแล้วต้องนอน
นี่นี่
อืมอืมอืม มันบ่ได้โหดมันแล้วมันบ่ทันได้มีน้ำมีไหนเลย
นอนคิดต่อแต่เขา
เจ้าน้ำกับหมื่นผู้เขาปลาบัวนะหมื่นสอง
แม่นแล้ว
อันนี้อันนี้คือของเจ้านี่เด้อันนี้นะ คือของเจ้าปลูกไว้ทางหลังนั่น
อืม
เชื่อว่าจอเจ็ดเออจักโลจักใดเพราะว่าโลละเท่าได หกสิบเจ็ดสิบ หกขาย บ่ท้อเด้อ ขายหน่อไม้ยามแลง
คือตัวว่าแล้วคะแมนเขาให้อีกจักให้หนึงเนาะ เอาพวกนี้ไปลงทางนั้นนะเนาะ
แม่น แต่มีส่วนหลังๆนิดๆหน่อยๆก็ดี อันนี้ปลูกมันแซงแล้วนะจ้านี่ทั้งแถบนี่จักสิรอดบ่รอดเอามันแซงมาปลูก
แม่นบ่ เออ
อืม เพราะว่าปลูกใกล้กอไผ่แต่มันขึ้นกับตามกอไผ่ มันสิมากกอไผ่มันแซงน่ะ
เหงาแม่นบ่
เอาเหงาแน่เอาหัวแน่มาพังไว้ นี่ก็ไม่ได้ เพื่อมันเกิด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเนี่ยก็ปีได้ฮอดเออซีก็ได้ ก็สิ สิปะ มันโล่งๆในจังน้อยจังนี้ก่อนอาจจักสิโล่งบ่โล่งดอกเบิ่งแล้วนะเต็ม
เนาะเฮ้ยบัดเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็
แต่ว่าวางแผนไว้แล้วโอ้ยอันนี้ก็จะคิดอันนั้นอยากคิด แต่บัดเงินก็สิจะคอยคันแม่นยอดไม้ก็ข้อซีรีส์ขึ้นมาและเด็ด
เด็ด <laughs> เด็ด จอบถ่าเด็ดบ่ว่าผู้ใดเฮ้ย บ่ว่าผู้ใดคือกัน
นี่มีอะไรอ้ายเพิ่นซอย
น้ำมีเอื้อยอ้ายซอยนำ
กัน ซอยซื้อพงซื้อพักไปแน่ก็โอ้พอได้เยอะ
เนาะ
เออ
แม่น
นี่แหละก็ พอได้พอความแจกแจกแต่ละปีก็เออมีกำลังใจนะ
เนาะ
มีกำลังใจเห็นเลย
แม่นแหละ
มีแฮงสู้
อ่ะพี่น้องจ๋าแม่นลาพาจากนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนเด้อในการแนะนำ